สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Volley Crazy สำหรับวันนี้นะคะ รายการ Volley Crazy ก็จะมาสรุปผลการแข่งขันนะคะ รายการ ซี.วี.ลีก 2024 ค่ะ โดยทีมสาวไทยของเรานะคะ ลงสนามประเดิมนัดแรกพบกับทีมชาติอินโดนีเซียค่ะ โดยผลปรากฏว่าทีมชาติไทยของเรานะคะ สามารถเอาชนะไปได้ 3-0 เซตเลยค่ะ ด้วยสกอร์ 25-14 25-20 และ 25-11 ค่ะ เดี๋ยวเรามาพูดถึงเกมในวันนี้กันสักหน่อยนะคะ ต้องบอกว่าทางอินโดนีเซียเนี่ยได้โค้ชไทยเข้าไปคุมด้วยนะคะ นั่นก็คือโค้ชชำนาญดอกไม้นั่นเองค่ะ ก็ต้องบอกว่าขอแสดงความยินดีกับโค้ชชำนาญด้วยนะคะ แต่นี่เป็นแมตช์แรกครั้งแรกเลยนะคะ ที่โค้ชชำนาญดอกไม้เนี่ยได้คุมทีมชาติอินโดนีเซียมาแข่งในรายการ ซี.วี.ลีก เป็นครั้งแรกค่ะ ก็ต้องบอกว่าโค้ชเองก็ทำผลงานได้ค่อนข้างดีนะคะ ถึงแม้ว่าจะแพ้ไทยของเราไป แต่โค้ชชำนาญเนี่ยก็สามารถที่จะปั้นเด็กใหม่ๆของอินโดนีเซียมารายการนี้ได้สำเร็จค่ะ แล้วก็ต้องบอกว่าอินโดนีเซียวันนี้ก็ไม่ง่ายนะคะ ที่ทีมไทยของเราจะสามารถเอาชนะไปได้ ดูอย่างเซตที่2นะคะ ถึงแม้ว่าเซตแรกแต้มจะห่าง แต่เซตที่2เนี่ยก็มีจังหวะที่อินโดนีเซียเนี่ยไล่ตามไทยมาด้วยนะคะ แล้วไทยเองนะคะก็ยังคงเป็นไทยแลนด์เหมือนเดิมนะคะ ก็ยังคงมีฝีไม้ลายมือเหมือนเดิมค่ะ รักษาระยะห่างเอาไว้ได้ จนทำให้เซตที่2เราก็ปิดเซตไปได้อีกค่ะ แต่เหนือสิ่งอื่นใดเลยนะคะ ในวันนี้นะคะ เราได้เห็นเพียวอัจฉราพรแบบเต็มๆแล้วนะคะ คิดว่าอาการบาดเจ็บของเพียวเนี่ยน่าจะหายดีแล้วล่ะค่ะ แล้วก็มาลงการแข่งขันในรายการนี้ได้แบบเต็มๆ เป็นตัวหลักแบบยืนยาวๆเลยค่ะ ที่สำคัญในวันนี้นะคะ ทีมชาติไทยของเราเนี่ยเล่นกันได้อย่างเข้าขามากๆเลย และการเสียเองเนี่ยก็ต้องบอกว่าเปอร์เซ็นต์น้อยมากๆเลยนะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าทีมไทยของเราเนี่ยมีประสบการณ์อย่างโชกโชนเลยนะคะ เพราะว่าเราเนี่ยได้เล่นกับผู้เล่นตัวสูงๆในรายการ VNL อยู่เป็นประจำค่ะ ก็เลยทำให้พอเรามาเล่นกับผู้เล่นที่มีระดับความสูงเท่าๆกันนะคะ ในโซนอาเซียนเนี่ยก็เลยทำให้เราได้เปรียบคู่แข่งค่อนข้างมากเลยทีเดียวค่ะ แล้ววันนี้นะคะแอดมองว่าเหมือนเป็นการลองระบบทีมของทีมชาติไทยเหมือนกันนะคะ เพราะว่าลูกสูตรลูกไหลหลังหรือลูกอะไรต่างๆนะคะ ที่เราไม่ค่อยได้เห็นนะคะใน VNL ในครั้งนี้เราก็ได้เห็นเยอะขึ้นค่ะ ต้องบอกว่าแฟนๆวอลเลย์บอลเนี่ยจุใจกันแน่ๆเลยนะคะ ถ้าใครที่ได้รับชมผ่านทางการถ่ายทอดสดทางช่องวัน 31 สรุปเลยนะคะ วันนี้ทีมชาติไทยของเราก็ต้องบอกว่าเล่นได้ดีและเข้าขากันมากๆเลยนะคะ แล้วเพื่อนๆล่ะคะมีความคิดเห็นกันว่ายังไงบ้างสำหรับแมตช์การแข่งขันในแมตช์นี้นะคะ เป็นการประเดิมชัยชนะนัดแรกของทีมสาวไทยของเราในการแข่งขัน ซี.วี.ลีก 2024 ค่ะ ยังไงก็แสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้เลยนะคะ แต่ต้องแสดงความคิดเห็นกันอย่างสุภาพนะ มิฉะนั้นจะโดน YouTube บล็อกเอาได้นะคะ และก่อนที่จะจบคลิปนี้ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่อง YouTube ของ Chanisnan CHANNEL ด้วยนะคะ แล้วกลับมาพบกันได้ใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการรับชม สวัสดีค่ะ